ยายเดี๋ยวเอาของขวัญก่อนนะคะ
อ่ะคลิปนี้นะคะ เราจะเปิดของขวัญกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
แล้วนะคะ
เดี๋ยวเค้กเอาเอาใส่เอาใส่นี้ไปก่อน
พี่มาก่อนพี่เหนียวมาก่อนเร็ว เอาไม่เดไม่เดมอบ
เออ เออที่ต้นซ่า
เดมอบเดมอบ
อ่าน้าตายก็เอาเค้กใส่ไว้แล้วนะคะเนาะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นของเมเดนะคะ
อันนี้อันนี้ของช่องเมเดนะคะ ให้คุณยายสมควร
เมเด
ขอให้คุณยายสมควรสุขภาพแข็งแรง
อ่าขอบคุณค่ะ
อ่ากระเช้าจากพี่เมเดย์นะคะ
ขอให้ คนให้ก็สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย
ขอให้ลูกเมย์
ขอให้
อ้าว
ขอให้มีลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอลูกเมย์ขอให้เมย์มีลูก
แล้วก็เนแล้วก็เนมาด้วย
เมย์
ครับให้ลูกหลานให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรง
ยายได้พึ่งพาอาศัยต่อไปภายภาคหน้านะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะ
ขอให้มีหลานน้อยไวๆให้อย่ายามคำเนี่ย
สุดยอด
ฮะ
อันนี้ต้องการ
อ่า
ยัง
ด่วน
ต่อไปของป้า
บ่ให้บ่จนบ่บัด
ต่อไปของป้า
นะ
อ่า ต่อไปของป้าแตนนะคะ
เอาต่อไปของป้ากล่องน้อยๆนะ
ได้สองกล้อง
โอ้ยกล่อง
อืม
สองอย่าง
น้อยๆยกที่พ่อคืนเด้อของป้า
ฮะ กล่องกล่องน้อยๆของป้ากล่องมาใหญ่เลยค่ะเนาะนี่นะคะให้แม่นะคะ
อ่ากินเบิ้ลนี่ก็
อ่
อันนี้หมายถึงว่า
บินได้เด้อครับพี่น้อง
า
ทานให้สุขภาพร่างกายให้แม่แข็งแรงนะคะนี่นี่สกอต
เอ้ย นกดังแอ่นเอา
เจ้าคือเลียนแบบ
สองกล่องฮะ
เจ้าคือเลียนแบบ
เอามาก่อนถือว่าเล่นแบบบอกเขาสามารถ
อ้าว
ผมมาก่อน
หรือยัง
อ้าว
แหม
อ้าว
มาก่อนที่ไหน
อยู่ตรงหน้า
อันนี้ให้แม่แม่ให้แม่ทานอันนี้
อ่ามีกล่องใหญ่นะคะ
นี
อันนี้
่ อันนี้ โอ้
อันนี้กล่องใหญ่
โอ้โห
ยังไม่หมดเลยแม่
เอา
ให้พ่อเนี่ยแม่มันอะไรนะ
ฮะ
เอาสองกล้องนี่ก็สิ
อันตากับพ่อสิมารับน้ำแน่
บินได้อยู่ดอกเนี่ย สกอต
นี่ เอาให้แม่เป็นพิเศษคิดว่าแม่คงยังไม่เคยได้
อื
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
มแกะเลยลุ้นลุ้น
ยังไม่เคยได้แน่นอน
โอ้ยกะดิตนเฮาแหน่อย่าสุเฝ้าแกะหลาย
อ้าว
แกะเลยแกะเลย
ไอ้มาไอ้มา
ห่วยงานกะเฮาจัด
มา
น้าต่ายมี
เลยแกะเลยปานเฮาบ่แม่นลูกเว้ย
น้าต่ายมีงอนนะคะน้าต่ายมีงอน
หมอหมอหมอลั่นใหญ่ของมาอย่างน้องเฮียน้องเฮียนเลยใช่ไหม
นี่
มาแล้วของน้าต่ายนะคะ
นั่น เลียนแบบอีกแล้วเลียนแบบอีกแล้ว
แม่
เลียนแบบอีกแล้วยายกินบ้านในบินได้พอดีแล้วเจ้า
เอาเบิด
ขอให้แม่ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มอบมอบสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้แม่ ของพ่อก็มี
ขอให้
พ่อก็มี
ของพ่อก็มีไม่ให้แม่คนเดียวนะวันนี้
โอ้
อ้าว
อันนี้พญาซ่านมากินเล็ตตาซอยได้เด้อ
ให้พ่อ ให้พ่อมารับเลยพ่อ
นึกว่าเออ
อ่าของตาชานก็มี
รู้แล้วว่าพ่อ พ่อเขาไม่ชอบ พ่อไม่ชอบวันนี้
เออ
พ่อชอบวันนี้
เออถ้าวันนี้
ขอให้ลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาพ่อเอาเอาอันเดียวบอกนี่จะได้เอากลับบ้าน เอาแพ็คเดียวบอก
ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
เอาพ่อเอาแพ็คเดียว
ขอให้อยู่กับ ลูกกับหลานไปนานๆ
ขอให้ยิ้มแค่แหงขอให้ยิ้ม
ขอให้ยิ้มยิ้มแค่แค่
แค่แหงซื้อมือซื้อมือ
แขวแหงแข่งกันอยู่นี่ล่ะ
เออ
จะร้องไห้เบิ้งดูเอา
รวยรวย
อ้าว
บอบอ
จะร้องไห้เบิ้งบ่อาจจะต้องอยากได้ช็อตเด็ด
โอ้ย วันเกิดวันเกิดไผสิไปไห้
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็ง
บ่แม่นเด็กหน่อย
เดี๋ยวขั้นบอกคนคนนี้พอได้หายน้องจะเงือเงือกูจังเลย
แรง
นะ
แกะแกะได้ละบาดนี้
เอาประเด็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิดเบิดไป
อันที่ทายอยู่นี่คอยทายเห็นอยู่ในกล่องมันมีหยัง
ท่านในหม้อผิวไผ่ ไผ่ว่าจะไผ่ว่านี่ไผ่
เขาถ่าเบิ้งอยู่ในกล่องไหม
หมอแล้วบอก
อืม
แอซิด
ฮะ
เอามาหมอแล้วบอก
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
มาเล่นแบบเลยไผ่มาเล่นแบบก็ไม่เห็นมีของไงสิน่ะ
โอ้เราไป
เดี๋ยวเอาไว้ทำมอบหน้าแต่อีกเทื่อนึงมือน
อันนี้ อันนี้ให้แม่ ให้แม่แกะเลย คิดว่าแม่คงยังไม่ได้ ก็เลย
อันขอยานแม่ขอย
เอาตัวนี้ให้
อ่าเดี๋ยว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 
แก้บ่ได้
ฮะ
ขอยานเนี่ยขอยานแม่เขาบ่มีแห้งแก้
ฮะ
ยกยกบังยกบังอย่าบอกว่าหมอหุงเข่าวเด้อ
ขอยแก้
เอา
เฮ้ยลงดีเด้อลงดีเด้อ
ฮะ
ของเจ้าล่ะ
มันเริ่มละฮะ
เออ
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะอะไรกันนะ
ของข่อยน่ะ
เออ
โอ้ของข่อยให้ใหญ่ให้ใหญ่กว่านี้เลย
แก้ไหมแม่
เฮ้ยยาย
ไม่ได้เครื่องข่อยดอก
มี
เอาให้แกะให้แกะ
อ่าบักม่วงบักแตงมาละ
มิเกะมิมิเกะทำ
เอา เอา
บ่บัก
คันคันผู้ใดว่าเป็นลูกกับมาแกะซอยกันติ
เอ
เอ
อ่า
อ
อ
อันอันแม่แม่ก็อยาก
เอาหมอหุงเขาอีหลี
อันนี้บ่กล้า
แม่ก็อยากให้
บ่กล้าวางกล้องบ่กล้าวางกล้องว่า
เออแม่ก็อยากให้ลูกแกะซอยนั่นล่ะ
โอ้นี่สิพวกพวกพว้กเลยว่ะ
ไว
มันก็อยากหูจักแห่งของ
นะคนมึงดู
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เกิดตะแคงตรงนี้ ยึดน้องมันพวกพวกพวก
เฮ้ยพานาโซนิก
วิทยุวิทยุวิทยุ
ของเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไร
ไมโครเวฟหรือเปล่า
อะไร
อะไรเนาะ
โอ้ยข้าวข้าวอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกข้าวบ่หูจักละบาท
อะไรเนาะ
เขาหูจักแล้ว
ไม่ใช่มหุ อะไร
อะไรอะไร
แนวเฮ็ดแนวกินนั่นล่ะ
โอ้
ไมโครเวฟเหรอ
เขาว่าเขาสิได้ไปใส่อยู่หอค่ะ
โอ้
โอ้โห
อะไรเฝ้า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 
อ่าน้าต่ายรีบนะคะ
ฮะ หันหน้าหันหน้าหันหน้า
ทางนี้ใช่ไหม
ฟังพี่
เอาบัตรที่นี่
แม่
มันก็คือกันนั่นต้นอะไร
อ่า มันก็คือ
อยากเบิ่งว่าแกแก
แกะได้
ไมโครเวฟนะคะเนาะก็ป้าแตนนะคะมอบให้
แกะเลย เขาบอกว่าเขาซื้อมาด้วยกัน
โอ้โห พี่ชิด
พออยากเห็นน้ำบน
เอออย่าอย่าทายด้วยห้าสีติดเหลืองถ้าไม่ใช่ส่ง
อันนี้แม่มาแกะ
บอลส่งได้เนาะเบิ้งดากคอยอีกแล้ว
โอ้
โอ้ยสอดรู้สอดเห็นสิเนาะบัตรที่นี่เราสิใส่เป็นบ่ล่ะบัดนี้
เอากับฝึกตัวเนาะ
อันนี้ อันนี้มันมีมันมีแบบว่าสองอย่างนะในตัว
เดี๋ยวให้น้ำมนต์สอนยาย เออ เออ เดี๋ยวจะทะเดี๋ยวตาชานจะได้มีคลิปให้น้ำมนต์สอนยายด้วยนะ
ถ้าถ้าน้ำมนต์สอนยายต้องบอกก่อนนะว่าน้ำมนต์ใช้ไมโครเวฟที่บ้านครั้งแรกมันไหม้ไมโครเวฟเลยนะ
เออแม่นอีหลีว่ะ
แต่ว่ามันจะกินตุ่มมาม่า
มีเกต
เออไปอันนี้มันมีสองแบบในตัว
เสมอ
ดีดีดี
นี่
อืม
นี
โอ้
อ่า
่โอ้โห
โอ้โห
ไปแม่ไปให้น้ากิน
บ่เคยใส่กับสิได้ใส่ได้ป่ะสิได้ใส่แม่ให้แนวกินแล้วป่ะ
ใส่ใส่แม่ให้น่ากินได้แบบนี้
ย่างเขาแต่เห็นก็โหโห
ว่าเห็นเห็นแค่จานก็โห่แล้วอ่ะ
เอ้ย
เขามีจานพร้อมบ่เฮ้ย
มีจานนะเนาะ
อันนี้ไว้ให้ยัง
โอ้ยหอนเนี่ย
อันนี้เอาไปห้องคนจาน
เอาไปห้องเอาไปห้องมันจะหมุน อันนี้มันจะหมุนกลิ้งเลย
ฮะ มันไม่พูดอะไรเลยโอ้ยน่ะ
อย่างน้อยๆวันนี้ยายสมควรก็มีเสียงหัวเราะทั้งวันนะคะ
อ่า ก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่นะคะ
เอาเก็บไป
ที่มอบให้ยายสมควรเนาะจากป้าแตนนะคะเนาะ
เอา ของ
อย่าง
ว่าไม่สิสองคนให้มัน
อ้าวเซลฟี่
บ่เรียกบ่งานนะที่ซื้อเอาหรือเปล่า
อ่า
อันนี้อะไรบ้านเอาก็ได้บ้านมันยกเป็นได้บ้านมันหนักอยู่เด้
แกะกล่องนะคะแกะกล่อง
ยกแม่ผู้ใด
อ
ความสุขไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ
ผู้ใด
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
นั่นแหละความสุขอะนะถ้าเจ้าเข้าไปในหันเจ้าก็สุขคือกัน
สุเออเมนความเจ้า
เดี๋ยว
นี่นะคะก็
ไปอันนั้น เอาเนื้อมาเขาเขาเอาเนื้อมาอบเลย
คือไมโครเวฟนั่นเองเนาะ
เอ้ย
เอาเนื้อ
อันนี้
โอ้ย
มาอบเลย
นะ
กุ้งเนาะกุ้งห้าพันหนึ่งซุปบางหนึ่งหัน
มันได้ทั้งแบบว่า
ไปซื้อมาไหม
เวฟด้วยแล้วก็ย่างด้วยใช่ไหมไม่เดย์ให้เราไปซื้อเนาะ
ใช่อันนี้ย่างได้
แต่ว่าถ้าหาก ถ้าหากว่าเราจะใช้เฉพาะเวฟเราต้องเอาตัวที่ย่างมันออกเด้อตะแกรงมันออก
อันนี้ให้ยังไงเจอทีม
ฮะ
มันเหลืออันนั้น
อันนี้ใส่ไว้ตลอดใส่ไว้ตลอดตัว
เหลือเราเจอทีม
ป้าแตน
นี้
เอ้านึกว่ามันเหลือ
อ่ะเปิดเปิด
อ่าปาดเค
นี่ เอาออกเลย
ยังไง
ดังไฟใช่ไหม
เข่งบอก
ฮะ
ดังไฟ
ได้เข่ง
ดังไฟใช่หนี
ใส่นี่
เอาเรียบร้อยแล้วดังไฟ
อันนี้บอกเขาว่าเตาไมโครเวฟโครเวฟ
อาจารย์ใช้ได้เออ
โอ
อาจารย์ใช้ได้ลูก
้ ตาชันตาชันไม่เคยเห็นนะ
อาจารย์บอก
ไม่เดี๋ยวสิไป
แปลกใจนะคะเนาะ
ไปไปเขาไปเบิ้ง
โอ้ยผมเคยเห็นจักเทื่อเนาะ
ไม่ไม่พ่อเขาเขาให้ไป
แม่นบ่
เออเอาใส่ไม่
ซื้อมาด้วยกันนี่คือ
มาแล้วเว้ย
ลงหรอก
มวนเฮ็ดกินเป็นบ่เนี่ย
เขาเสียให้อบหมักไหมนั่นแหละในตะกร้าน่ะ
ที่เดิมมันคือลงหรอก
บ่ได้ดังไฟจุเขาใส่บ่
ลงอยู่บ่
ไม่ให้จังได
ย่างมันต้องหมุนให้มันลงหรอก
นี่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 เอาไว้อ่านซะก่อนนี่
เออตาชาญรู้นะคะ
น่า รักสลัดได้รักสลัด
คู่มือนะคะ มีคู่มือ
อ๋อเหมือนเหมือนอยู่บ้านเลย
จัก
อ่านตัวนี้
กูก็ไปหัวจักเด้อเดี๋ยวเรามาอยู่นี่
เหมือนอยู่บ้านเลย
อืม
น้ำมนต์มาสอนแล้ว
เพราะว่า
มาสอนน้ำฝนน้ำฝนไม่รู้เลยนะเนี่ย
เรียบร้อย เพราะว่าอยู่เฮือนมันจะบ่มีดอกนะก่อนทีหลัง
จานค่ะ
เอาได้
เอาตะแกรงเอาตะแกรงใส่ก่อนจานค่ะ
เล็ก เออ
น้ำมนต์ดีใจที่บ้านไม่มีตะแกรงเหรอน้ำมนต์
เอาเนี่ย
จับ
น้ำมนต์ก็ยังแปลกใจที่บ้านที่บ้านไม่มี
เอา
บ้านนี้ได้มาแล้วก็ใส่บ่เป็นเด้อพี่
ตะแกรง
อ่ะก็ของขวัญชิ้นใหญ่ของเรานะคะ
น้องเอ้ย
ก็คือไมโครเวฟนะคะเนาะ
ไว้อย่างนั้นแหละน้ำมนต์บอกไว้อย่างนั้น
ก็เดี๋ยวจะช่วยจะให้น้องน้ำมนต์นะคะ ช่วยสอนนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็
ถ้าหากเราจะย่างเราก็ต้องใส่นี่เข้าไป
อ่าฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนาะก็ขอให้คุณยายสมควรนะคะมีความสุขมากๆนะคะเนาะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเนาะ
มันจะ มันจะ ว่ามันจะหมุนไปเลย นี่ไงถ้าย่างเราใส่นี่เข้าไป แต่ถ้าเราไม่ย่างเราต้องเอาออกหน้านี้ไงห้ามใส่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้คือไฟย่างเราใช้ไฟขนาดนี้
เอาละครับ เรา
เอาละครับ.